โอ้แดดแท้ พักแดดแน่เว้ย แดดแดดจ้าแดดแดดโทษ ฮ้อนฮ้อน อืม แดดคักแดดคัก โอ้ย ยักถมก็ว่าตั้งแต่ได้มือแล้วมันก็ จะสิได้เกี่ยวหั่นล่ะ ข้าวเจ้าข้อยก็สิบ่ได้ตากโดนหรอกมันแห้งแล้ว ก็ว่ามีน้ำ โอ้ยล้มก็ได้ โอ้ยก็ว่ามีหญ้าดอกงามมาสั่นดอกเจ้าก็ได้ บ่มีหญ้ามันใครอยู่เด้อล่ะ
ปะพินมันบ่มีหญ้าแล้วนะ
บ่มีหญ้าดอกกูเห็นอยู่ของเรา เขาแล้วบ่มีหญ้าปานใดเด้อล่ะ
มันใช้กันหมดแล้ว
<laughs> มันน่ะบ่มีหญ้าคือโตดัวของเพิ่น
มันบ่มีดอกหญ้า
เพิ่นมันบ่มีหญ้าคือของโต
เดี๋ยวรถเกี่ยวเขาเท้าขึ้นให้เบิดละ ให้เขาเก็บให้เขาเก็บบ่เขาเก็บบ่ไหวใช้เวลาโดน
โอ้กล่องกูก็ได้ห่มก็บ่อยู่ ห่มก็บ่อยู่กับหม่อง ถ่ายคลิปยาว คลิปยาว
เอาเมื่อวานนี่ตายคนหนึ่งอะป้าเพี้ยน
ฮ้อนตายฮ้อนตาย
บ้านทางโรงเรียนตัวข่อยไปแล้ว
ฮ้อนตาย
เลือดออกหูออกดังไปแล้ว
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
คนแหงแหงคนนุ่มตัว
มันก็เห็นฮ้อนตาย ว่าบ่ละพงค่ะ เอาผลไปได้ย้ายไปผลปล่อยที่นะ แต่มันหนาแล้วเขาก็มาปูอีกจักผืนนึง แต่มันบางแต่แห้งแล้ว ได้แบบว่าตากโดนแบบสองเดือนเท่าไหร่ มันบ่เป็นเม็ด
ฮะ แม่นบอกว่าอยู่วันกินนี่หยังนี่สนอก
เนี่ย นั่นหนด
ขยะ
นี่ยังหนด
ขยะผัดปลาบ้ามันขยะ
ขยะเหลือนี่เนี่ย ถังขยะทอน
นี่เขาเขาโอ๊ตทิ้งไป คนเอาถิ่มนี่ตี ตีให้พวกมาถิ่ม
เออ เขาเผาหรือว่าถึงแล้วก็เผาความ
เออนั่นแหละเนี่ยมันแรงมันคือข่อยเสียมา
เออย้ำผมมันเอาเทสให้หันกับเผารถจอผม
อ้วนเอามาถิ่มนี่
ขยะ
เนี่ยมันแรงมาถิ่มแล้วก็นั่งเผาเลยเผา
เออนี่แหละก็เอามาถิ่มเท่านี้ด้วย แต่ว่าพึ่งแต่ก็พึ่งหันละ พึ่งหมังเดินหันละบัดนี้ก็ จะค่อยเอาเขามันแห้งแล้ว
เผาเผานั่นเตา เผาเตา
ค่อยเอาเขาท่อเออ เพิ่นก็มาเพราะว่ารถบ้านนี่แหละ ไม่ได้ก็ได้ ของแม่ดองเอาขึ้นบ่พี่
เราอยู่นั่นแหละอยู่บ้านหน้าบ้านนะครับ
ตากหน้าบ้านติ
หน้าบ้านครับอยู่บนเดินหน้าบ้าน
เออ เนี่ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนนี่เปื้อนๆเลย ความแน่แต่เนาะงั้น ตากเขา เดียดได้เดียดเย่ ไปหาหน่อยมากินกันเด้อ โอ้บ่มีรถรถมันไปซื้อเอาเนี่ยไป บ่มีรถมาจ้างนะ บ่ น้ำใส่กะทิน้ำเย็น บ่ ฮ้อนเลย บ่ตัวไปไปกินเจ้าเอาเพียง อืมบักนั่นนอนมาตื่นเลย
เสียนอนรถครับ <laughs> ยามมันอาจสิเมื่อยแล้วหลายมื้อสะสม
งานอะไรก็นอนมัน ขาบ่วิดดอก ละมันลงเสียกันยังนะลูก ฮะ ตาเขาใส่เนี่ยไปลงเสียกันยัง ยืนใส่พ่อแน่น่ะเดี๋ยว
พ่อคุณนะ
ไปใส่เสียกันยัง
บัว
อืม ใส่กันกินใส่กันตัว เสยจังไหน บักวินเนี่ย
นอนครับผม
อ๋อ แต่นี่กินเขาแล้วไปบักนั่น
เดี๋ยวมันฮ้อนมันฮ้อน
บักวินบุกมันกินเขาไปอ่ะนุช
ดำ ไปไปมันฮ้อน เดี๋ยว มันดำมันดำ
ว่าย่านดำจังไหน
ไปไม่ต้องเฮ็ดดอก
ลูกสาวนะแต่ต้องผิดแล้ว ย่านดำได้จี
โอ้
นี่เดี๋ยวมันจะก็หูซึก จักได้จะดีเป็นบ่หูจักคิด กันได้เฮ็ดมันก็หูจัก อืม
มันมีแต่หลุมเนี่ยแม่ท่านั้นแต่คือกวาดไปคักแค่
อืม
ท่านั้นน่ะมันมีแต่หลุม
อืมรู้กับปิ้นแล้ว อืมจะรู้เหรอ
แม่แม่ไม่กินน้ำเนี่ย
ว่าไม่ใจนะ ก็ว่าเอากระติกมา หัวมันเดี๋ยวสิกินใส่กระบามาก่อน
เอากระกินซ้ำนี่แม่เมียคือจะมาหลายแค่
โอ้ย
มึงหาตรงเนี้ย
แต่มันไม่กินไง
หัวเจมันกินใส่
เอาก็นี่ไง
ใจ อืม ตัวนี้แบบเรา
มันพอบ่นี่จะเสียหนังซ้ำนี่นี่ อุ้ยบ่นี่
อันเดี๋ยวมองเอายออยู่เห็ดอันนี้
ไปซ้ำนี่แล้ว
กล้อง
กันกันหนาก็บ่ยังว่ากันกันได้ แต่อยากเห็นไว้กัน
บางแล้ว จะแห้งไหมบางแล้วพง บ่โดนกันบาง เดี๋ยวก็แห้ง โอ้ฮ้อนตัว ตัว อื้อ ฮ้อนดิ ดูปีเกี่ยวพร้อมกัน น้องนี่เต็มเบิดแล้ว เกี่ยวพร้อมกัน
มึงมาเอาจะเอาขาด กินแล้วแบบนี้
เอาเขียวห้างก็ตัวนี้ เหนียวเอาห้างก็
ไอ้กินน้ำบ้า
บางเนาะ
เออ เดี๋ยว น้องอ้อนยานี่จ้ะ เอาปลาหน่อยมาปูให้ ปูน ฉันจะปูทางนั้นกับตันทางนะครับ มาท่านเอากิน
นี่ก็บ่หลายเด้อแค่สามสามกอง
ฮะ ฮะ
สามกอง
สามกองเหรอห้องนะครับ กินสองคนสองเถาว่าเปียงดอก ของเขาเสียงยมไปวัด ไปวัดตัวมือ ของเขามันสามครัวเดี๋ยว สองครัวกับครัววัดสามครัววัด เพิ่นมาสีมาไงเนี่ยไม่ไงหวังสองคนหนึ่งเนาะ ของโตละสี อาทิตย์เจ็ดเดียว เขานี่มันอ่อนนี่เขาอีเตียน มากันอ่อน โอ้กลัวมันสิว่าเห็นเขาผู้เด้ บัดมาสีออกก็บ่มีหญ้าปานใด อันตะกี้เขาโอ้ยกลัวมันสิมีเม็ดเขาบ่เนาะซั่น มีแต่น้ำแก่มันคือเบิ่ง มีแต่น้ำแก่น้ำกลางมันแต่หญ้า หมากหญ้านี่หลายๆอยู่หลายๆย้อนหมากหญ้านี่ เอาไปที่ เจ้าก็สิหลายกว่านี้อยู่ อันนี้อุ้มหนึ่งเจ้าก็สิประมาณสองอุ้ม ก็สิขายยักอุ้มหนึ่งอุ้มหนึ่งก็สิไว้ได้กิน ขายอุ้มหนึ่งมันก็ได้สองหมื่นกว่าอยู่น่าบัง ขายก็ได้ ไปใจนี่ใจกินนะใจ ไปมือเนี่ย เยี่ยมงามก็สองอุ้มครึ่ง ปีงามก็จะได้ประมาณ อย่างไรก็อยู่สองอุ้ม นะ สร้างเส้น เนาะนะเขาหลายเนาะเขาได้ตรงละแสนละแสนสองแสน เขามีราคาจริงอ่ะมันได้ราคาหนูเต้ย เขาเนี่ยเนี่ยก็ได้เป็นแสนพะนะพันว่า กลุ่มละสองหมื่นสามหมื่น นี่ ผู้ว่าเคยได้เขาแสนก็ได้พะนะปีนี้ยุคทักษิณราคาเขาดีว่าตะเล่าเป็นว่าตะเล่าเป็นยังไงราคาเขาดีเลยพง ทักษิณน่ะ
ครับ
เออชาวนาได้บ่ตายย้อนทักษิณเด้ ราคาเขาขึ้นรถปืนมาขึ้นดอกตอนทักษิณนี่เออขึ้นดวกดวกเลย มันชาวนาก็ได้ดีใจน้ำเล่าล่ะ ปีนั้นยี่ร้อยยี่สิบบาท ทักษิณเป็น คนกับว่าอยู่ว่ากิน แต่พอตาทักษิณออกแล้วโอ้ยเขาว่ามีราคามัน มันมีปีนี้อีกแล้ว
อืมเฮ้ยนุช เหยียบแล้ว เหยียบแล้ว
เป็นหยังอะ
ขาดตกไปกินว่ามันบ่ว่ามันเป็นหยังแม่
เนี่ย
บ่มันคมขนาดนั้น ถือกินปั๊บนึกว่ามันเป็นหยังขนาดนั้นมันเหยียดออก
ขาดซักสิ
ครับว่ามันบ่มันมันบ่คม คมบ่
ผมอยู่
สิปูอีกบ่เนี่ย
ปูผ่านอันนี้มันผืนไงหรอมั้งมนุษย์ กลัวเจียวผืนหน่อยอยู่ทั้งเราผุน
เออพื้นหน่อยมันติว่าแม่เก็บมา
ไปเอาไปเอาทั้งเราพงไปเอาผืนได้หน่อยมาโลด
โอ้ยบ่ไปแล้วเอาผืนน้อยกับผืนใหญ่นี่
อันใหญ่ไว้ถ้าปูเขาเจ้า
ผืนใหญ่กับผืนใหญ่ด้วย โอ้ก็เปลี่ยนเอาซั่นล่ะ
โอ้ยมันสิเปลี่ยนได้สิปูแล้ว
เอาเปลี่ยนสิบ่เปลี่ยนบ่ได้เนาะ
แต่มันหลายก็ยก
อีกน้อยเดียวนึงแหม
ฮะ
เทลงละ อัตราเพราะว่าเฮาก็ทมท่อนเทลงอีกคือนี่นะ
เออ
เดี๋ยว
เออเอามาปูเลย
นี่แหมกันเนี่ยเนี่ยเหลือน้อยเดียวนึง
เออ ก็จะว่ากันผืนหน่อยๆมันมีเนี่ยมันเดียวน้อยเดียวนึง แต่ว่ายกมันบ่แม่นได้ยกง่ายๆที่สุด
โอ้ก็ถอนเท้าเดียวเท่านั้นแหละ
แล้วแต่
ก็ไป
ตากบางไหนก็ตากเพราะ
ไปไปเอาขึ้นเหล้าซะ
เด้ส่วนไว้นั่นเด้
เพราะมันเบิดนี่เนาะ
หน้าคอกกันไหม
มัง มังหันมันหลุงแม่ว่าเนี่ยเอามังไหน
มันยาวไหมมันหน้าคอกคนได้นะ
เอ๊ะ
นั่นไหม
ฮะ
มันเป็นเปลี่ยนอยู่หมองสองหลุมระหว่างสองหลุม
เนี่ย
ครับ
เออเอามังหันก็สิเบิดอยู่ที่เนาะ
เออ เบิดอยู่บ่หลายดอก
เออไม่หลายหรอกปากันไปเพื่อที่อะกระพงอ่ะ อันนี้ก็ตักมังนี้ไปใจ คือหันละหมองมันมาลุงมันหลุงมันก็บ่แห้งไง
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้น้ำมันเป็น เนาะ
เดี๋ยวพอมาแล้วเดี๋ยวพง จักผืนพงนั่น ผืนเดียวติ
เงินเดียว
ตาก
เอาผืนหน่อยมาพ่อใหญ่ไป
น่าไปยัง
บ่ตากนี่เอาบ่ต้องไปเอาขึ้นเอาดอกพออย่าให้ผ่อนข้าวเดียวเท่านั้นละ
เออ
แยกกันทีนี้
เอานี่ละนี่นี่เอานี่ละ
แยกกันเที่ยว
เดี๋ยวมาเขาว่าจะเอาผืนน้อยมันผืนใหญ่
โอ้ยผืนบ่เป็นหยังดอกผืนน้อยผืนใหญ่ก็
เขาไอ้ท่อนกันเอาผัง
เออ
ย้ำ
อืม
เอานี่เด้เนี่ยน้อยเดียวนึง
อืม เอาละ เออ
สองข้างระหว่างสองบ่
อันละปูไปหา เดี๋ยวบักจกมาถากนี่บ่ น้อย ลงไปลงขึ้นยัง
ตากก็ดีกันน่ะมันอยู่ได้นี่
ไว้
ห้วยห้วยหัวควาย
บ่บ่บ่ต้องเฮ็ดดอกน้อยเดียวนึงน่ะนะเอาเอาซ้ำนี้ก็บ่ได้
เราจบ
พริกเอา
ถ้าจะถ้าหวังเอาออกก็ได้เพราะเขาก็ได้เกี่ยวง่าย
เฮ็ดเฮ็ดบางๆเอา
เออ เจ้าก็ได้
เฮ็ดแห้งคือเก่าน่ะ
รถอีพึ่งบ่ทันได้มาฮอดง่ายดอก แต่ว่า
มือจับสุดท้าย
บอนมัน คันมันบ่ได้ไปอั่นทางอื่นไปบอกบักบอนมันก็ไปเลย
เอา ตอนนี้มีติดใต้ใต้นี่ครับ
เอา เออเอาเข้าใต้เอาเข้าใต้ เออ เอา
นี่มึงนะ
อันนี้เอาเข้าไป
สิบสิบไปหน่อย
ของมันนี่ไหม พอพอพอเอาลงบัด ระวังสองแดด ไม่ต้องสามเพราะว่าขั้นสามมันหัก
สองกันตากบางๆสองแดดก็แห้ง
เออสองแดดนะ
เออเอาจักสองแดดก็พอ บัดนี้ก็จ้างเขาก็สอบละสิบบาท เขาเอา สอบละสิบบาทติพ่อใหญ่เห็นมาพี่ไก่ ฮะ สอบละสิบบาทวะเนาะ
เออเออ
เอาจ้างพี่ไก่นี่ สำบายคือหยังจ้างเขาไม่ได้เสียอะไรจักเนี้ย
เดี๋ยวบักดีๆเอาตรงกลางมา
เสียแต่เคียงดื่มสิ
ปิดไตก่อน ตรงตรงปุ๋ยตรงอันนี้มัน
โอ้ เขาซอยแน่เด้อเพื่อนๆเนี่ยมาตากเขาซอยแน่
ขึ้นไปน้อยว่าข้าง
เขาซอยแน่จ้า
เออ
โอ้ยอย่าไปเอาของเพิ่น ทุกคนสิไปแกล้งมันอันเพิ่นนี่ล่ะ แม่เอาหลักเจ้าออกเขาเกี่ยวข้าว
อู้ยฮ้อน เจ็บเจ็บ
นั่นล่ะว่าบ่
เย็นไหล
แดดว่าบ่แดดก็มันแดดมาแล้วบ่แดด
เดี๋ยวจะฮ้อนรถนะคันเดียวจะได้ ปวดตกเอา ให้ก็จับกู จักหัวกวมมาแล้ว เอาจักหัวกวม นี่เด้อจ้าเด้อจำนี่ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย